สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เราพามาเดินเล่นนะครับ ดูฝูงฮิตาชินะครับ สายส้มนะครับ ครับวันนี้เรามานำเสนอกันนะครับ พาเดินชมนะครับ มี 3 คันให้เลือกนะครับ ตัวที่1ครับ ตัวนี้เป็น Hitachi ZW 180 นะครับ รุ่นแขนยาวนะครับ มากับเครื่อง 6 สูบโบนะครับ มาตรวจสภาพกันนะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ ชิวๆนะครับ ที่ไทยทรงพลนะครับ ครับสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ ครับ Import นะครับ จากญี่ปุ่นแท้ๆครับ 470 ก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ZW 180 รุ่น 5 นะครับ น้องใหม่นะครับ เพิ่งมาถึงไทย ครับตัวนี้นะครับก็สวยนะครับ เนื้อตัวนี้เนียนมากครับ นะครับ เครื่องสวยพอกันนะครับ 6 สูบเทอร์โบ สภาพสวย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ Zw180 รุ่น 5 นะครับ ตัวนี้ สดมากๆครับ นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ 100% สวยๆทุกคันนะครับ สดใหม่นะครับ ที่ไทยทรงพลนะครับ ทักทายกันได้นะครับ สวยจริงนะครับ ครับตัวถัดไปนะครับก็ เป็นรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ ZW 220 นะครับ รุ่น 5 นะครับ ครับตัวนี้รุ่น 5 สภาพสวยครับเหมือนเดิม นะครับ สด แห้งๆนะครับ สวยนะครับตัวนี้รุ่น 5 นะครับ หรือชอบรุ่นธรรมดาก็ทักได้นะครับ ที่ร้านก็มีให้เลือกนะครับ สภาพดีมากครับตัวนี้ เพิ่งมาครับ ยาง 23.5 25 นะครับ สวยเนียนนะครับ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายได้นะครับ สต็อกไทยแล้วนะครับตัวนี้ ดูตัวเป็นๆได้เลยครับ นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ ครับมี 3 คันให้เลือกชมนะครับ วันนี้ พาเดินชมกันนะครับ เพิ่งมาสดๆเลยนะครับ
ครับยังไงทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ